Rated P S for pretty stupid.
และนี่ก็คือพี่คิงสุดเกเรของเรานะครับ พี่คิง พี่คิง เกเร เกเร
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ตั้งแนวจริงใส่มันเลย
Sing, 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 sing.
ไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวหรอกวะ ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
คนที่สองไปได้ ระวังปีกเอาไว้ด้วย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
Sing, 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 sing.
นายใจถึงมากไอ้หนูที่โผล่มาในที่อย่างนี้
Sing, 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 sing. The game, sing, sing. นี่ก็ยิงจังเลยไอ้เฮีย
ศัตรูล้มแล้ว
เอาละพักพวกไปต่อ
ว่ามาแล้วนะ
ศัตรูล้มแล้ว
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
ากยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้
เอาละพักพวกไปต่อ
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสอง
แรงมากชิบหายเลย
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง เอาละพักพวกไปต่อ
ไอ้บ้ามันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
ศัตรูล้มแล้ว
<laughs>